โอเคครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ช่องน้องพังไข่มุกด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ วันนี้แวะมาเที่ยวหาน้องมะนาวนะครับ แวะมาเล่นกับน้องมะนาวนะครับ ก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าเหมือนน้องช้างจะเหงานะครับ ก็มีเงาๆอยู่นะครับ ก็มีเชือกเดียวนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะมาหาน้องมะนาวก็มาได้นะครับ ที่เมืองโบราณนะครับ ก็แวะเข้ามาเที่ยวมาชมได้นะครับ หรือว่าจะมาทำบุญเอ่อกับช้าง หรือว่าจะมาซื้ออาหารให้ช้างนะครับ ก็แค่ยี่สิบบาทนะครับ ซื้อกล้วยให้ช้างยี่สิบบาทนะครับ ถ่ายรูปฟรีนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ ที่เมืองโบราณนะครับ ครับ โอเคนะครับ น้องมะนาว ก็พี่นำโชคอยู่บ้านอยู่นะครับ กลับบ้านนะครับ น่าจะประมาณปีหน้านะครับ พี่นำโชคก็จะมาแล้วนะครับ มาอยู่กับน้องมะนาวนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะมาหาน้องมะนาวก็มาได้นะครับ ที่เมืองโบราณนะครับ สมุทรปราการนะครับผม เนี่ยก็อากาศเย็นนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ก็แวะมาเที่ยวมาชมมาเล่นได้นะครับ หรือว่าจะมาซื้อกล้วยให้ช้าง หรือว่าจะมาทำบุญร่วมกับช้างนะครับ ก็มาได้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากมาหรือว่าอยากติดต่อ เดี๋ยวก็ผมก็จะทิ้งเบอร์โทรนะครับไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือว่าในลิงก์อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ ก็ถ้ามาก็เอ่อทำบุญหรือว่าซื้อกล้วยให้ช้างก็ยี่สิบบาทนะครับ ค่าอาหารช้างนะครับ อยู่เมืองโบราณนะครับ สมุทรปราการนะครับผม พังมะนาวนะครับ เหงานะครับ มะนาวบอกเหงาแล้ว ไม่มี เอฟ ซี มาหาหนูเลยครับ พังมะนาวบอกเหงานะครับ คิดถึง เอฟ ซี นะครับ เอ่อ ถ้าเข้ามาก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก็เข้าไปดูไปคอมเมนต์ได้นะครับ นี่ครับสถานที่นะครับ บรรยากาศเงียบนะครับ ลมเย็นนะครับ สนุก ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเอ่อมีถ่ายรูปมีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะครับ มา พังมะนาวนะครับ หรือน้องมะนาวนะครับ กอดถ่ายรูปอะไรได้หมดนะครับ ก็ซื้อกล้วยเอ่อให้ช้างยี่สิบบาทนะครับเอ่อถ่ายรูป ได้ ไม่อั้นนะครับ เป็นโปรโมชั่น ของทาง ควานช้างเรานะครับ ซื้อกล้วยให้ช้างยี่สิบบาทนะครับ ถ่ายรูปไม่อั้นนะครับ สิบภาพยี่สิบภาพสามสิบภาพร้อยภาพได้หมดนะครับ มะนาวบอกกินกินตัวเดียวไม่อร่อยนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศ อันนี้ก็บรรยากาศรอบนอกนะครับ ก็ บรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศดีนะครับ นี่ครับสะอาดน่าอยู่นะครับ คือ กว้างนะครับ สถานที่ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนอกนะครับ อันนี้คืออยู่ด้านนอกนะครับ เป็นเป็นด้านนอกนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับ คือ ถ้าด้านในก็โห ก็ปั่นจักรยานอ้อมจนปวดขาแล้วครับ น้องมะนาว เนี่ยครับวิถีของคนเลี้ยงช้างนะครับ ชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะครับ ตื่นเช้ามาก็เก็บขี้ช้างทำความสะอาดคอกช้างนะครับ นี่ครับพังมะนาว มาเยี่ยมมาชมได้นะครับ คิดถึงน้องมะนาวก็มาได้นะครับ ที่เมืองโบราณนะครับ สมุทรปราการนะครับ เข้า Google มาก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็เข้ามาได้นะครับ มาเที่ยวมาเล่นมาชมได้นะครับ มาถ่ายรูปคู่กับน้องมะนาวนะครับ ถ่ายรูปคู่กับช้างนะครับ เพราะว่าสับปะสับปะรดก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้คงต้องได้ออกไปเอาสับปะรดแล้วนะครับ เอ่ออายุก็สิบ สิบกว่าปีนะครับ น้องมะนาวนะครับ สาวสวยนะครับ สาวสวยแห่งเมืองโบราณนะครับ น้องมะนาว วันนี้พามาชมความน่ารักนะครับ ของน้องมะนาวนะครับ เป็นช้างขี้อ้อนนะครับ น้องมะนาว เอาคือเอาใจคนเก่งนะครับ เป็นช้างขี้อ้อนนะครับ ช้างขี้อ้อนควานขี้เล่นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องน้องพังไข่มุกด้วยนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่เอ่ออยากจะมาทำบุญ ร่วมกับช้างนะครับ ให้ค่าอาหารช้างนะครับ หรือว่าอยากจะมาถ่ายรูปกับช้างนะครับ ก็มาได้นะครับ ที่เมืองโบราณนะครับเอ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็แวะเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปดูไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดหรือว่ามี เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มานะครับ บอกว่าอยู่สมุทรปราการนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวมาชมดูนะครับ ถ้าคิดถึงช้างคิดถึงน้องมะนาวก็มาได้นะครับ ที่เมืองโบราณนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ช่องน้องพังไข่มุกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ